สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ วันนี้เราอยู่ใน map Build a Zoo นะครับ และในคลิปนี้พี่จะมาทำการทดสอบการให้อาหารด้วย Colossal Pinecone ตัวนี้กันเลยนะครับ ซึ่งจะทำให้เราเนี่ยสามารถปลดล็อกสัตว์ยักษ์ที่เป็นไดโนเสาร์ได้ เราไปดูความสามารถของเจ้า Colossal Pinecone ตัวนี้กันนะครับ โดยตัวนี้นะครับจะเพิ่มความหิว แปด M point นะครับทุกคน เป็นเวลาทั้งหมด หก นาทีด้วยกัน และจะทำการ unlock a rare ไดโนเสาร์นะครับ หรือว่าไดโนเสาร์ระดับ rare ซึ่งตัวนี้จะเป็นอาหารระดับ Mythical นะครับ สามารถซื้อในร้านได้ราคา สี่สิบ ปีด้วยกัน และนอกจากนั้นนะครับ เราจะสามารถหาได้จากตัว Season Pass นะทุกคน นี่แบบฟรีก็ได้เหมือนกันนะครับ โดยเจ้า Colossal Pinecone นะครับ จะปลดล็อกในระดับที่ สี่สิบแปด นะทุกคน ถ้าเป็นระดับฟรีนะ และก็อีกทางหนึ่งเราจะสามารถหาได้จากการสุ่ม ticket นะครับ จะมีโอกาส แปดเปอร์เซ็นต์ ที่เราจะสุ่มได้เจ้าตัวชิ้นนี้ หนึ่ง อันนะครับ เดี๋ยวเราไปลองให้อาหารกับสัตว์ยักษ์กันดีกว่านะครับ ว่าจะปลดล็อกเป็นไดโนเสาร์ตัวไหน อ่า นี่พี่ก็มีไดโนเสาร์มาหนึ่งตัวแล้วนะ นี่ครับ กด feed ไปเลย ขึ้นมาหรือยังทุกคน อ่า ขึ้นมาแล้วนะครับ นี่กำลังให้อาหารอยู่ และการเปลี่ยนตัวสัตว์ยักษ์นะครับ เราไปที่ chest ตรงนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวมาดูว่าพี่ปลดล็อกอะไรมานะทุกคน อ่า นี่ครับ พอใช้หมดแล้วมันจะสุ่มออกมาเป็นแบบนี้นะครับทุกคน นี่ครับ เราได้นกยักษ์มา เป็นไงบ้างครับ โอ้โห โคตรเท่อะ นี่ครับ เพรโทรซอร์นะครับ ปลดล็อกมาแล้วนะทุกคน อ่า เป็นไง โคตรเท่ โคตรใหญ่อะ แล้วตัวนี้นะครับ จะบวกการคูณเงินอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ โอ้โห ใครได้ตัวนี้รีบมาใช้กันเลยนะครับ กับ Colossal Pinecone นะทุกคน